ไอ้เจ๊กันเนี่ยเป็นคนโอนเงินให้นะอันนี้คือพูดเรื่องจริงเรามีหลักฐานการโอนเจ๊กันโอนครั้งเป็นหมื่นอันนี้คือเรื่องจริง
เออ อืม เออ
โอนครั้งหนึ่งเป็นหมื่นเลยเรารู้ว่าเจ๊กันอ่ะโกรธแอนนา
ไลฟ์เหรอ ไลฟ์อยู่เหรอ
อืมใช่
เราก็ต้องยอมรับความจริง
ขอโทษ ขอโทษ
ว่าในสิ่งที่โกรธอ่ะมันคืออะไร
ค่ะ แล้วมันว่าไง
มันเข้าใจเธอมันรู้ว่าเธอโกรธก็บอกว่าฝากว่าเออฝากบอกว่าคิดถึง
อืม มันหลายอย่างนะมันต้องโกรธหลายเรื่องด้วย
เป็นฉันฉันก็ไม่อยากไปเจอมันถ้าฉันเจอเหตุการณ์แบบเธอ
มันหลายสิ่ง อ่าอยู่กับพี่โบกัสนี่ทุกคนโบกัสก็เป็นเพื่อนนานา
เมื่อวานเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นมีคนมาถามเจ๊กันมีคนมาบอกฉันว่าให้ไปถามอีโบกัสแล้วมีคนก็มาถามฉันเว้ย
เออเออเออ
ว่ายังไงนี่จะพูดเรื่องจริงไอ้เจ๊กันเนี่ยเป็นคนโอนเงินให้นะอันนี้คือพูดเรื่องจริงเรามีหลักฐานการโอน
เออ อืม อืม
ถามว่าทำไมเจ๊กันไม่โอนเองคือในบางอย่างในเรื่องของการโอนบางครั้งมันยุ่งยากมันต้องมีสลิปมันต้องโอนผ่านบัญชีนี้แล้วส่วนเราเนี่ย
ก็บอกเลยว่าอีกันมันขี้รำคาญ
มี คือมันมีวิธีการโอนก็คือเราต้องใช้แบงก์กรุงไทยโอนผ่าน
เออ เออ
เรือนจำแต่พอเราโอนเสร็จเราก็ส่งหลักฐานการโอนให้เจ๊กันเจ๊กันโอนครั้งเป็นหมื่นอันนี้คือเรื่องจริง
เออ
โอนครั้งหนึ่งเป็นหมื่นเลย
เออ
แล้วเราก็เป็นคนโอนให้แล้วเหมือนเวลาที่จะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาที่จะซื้อเองอ่ะมันพอพอมันผ่านร้านค้าของเรือนจำใช่ไหมมันก็จะมีความวุ่นวายถูกไหมเพราะฉะนั้นบางทีเราก็เป็นคนเชื่อมที่แบบซื้อให้เจ๊กันอะไรอย่างนี้เออคือเรื่องจริงเจ๊กันก็ฝากเงินให้นะครั้งละเป็นหมื่นอ่ะบอกให้ หมื่นเท่าไหร่จะต้องไปย้อนดูในแชทรายบาทอ่ะ
พี่โบกัสนกถึง
ฉันว่าจะไปเยี่ยมนางอยู่ไม่ใช่เข้าไปหานางหยอกคือจะไปเยี่ยมนางเผื่อลูกไว้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะน้องชายนางอ่ะโทรมาเคลียร์
อืมอืม
เออทำไมน้องชายเขาไม่ยอมไลฟ์กัน
เขาฝากความคิดถึงมาหาเจ๊กัน
เออเจอกัน
พูดตรงนี้ได้ไหม
ได้พูดได้เลยในไลฟ์ทุกคนรู้หมดค่ะ
เขา รู้ว่าแอนนาเขารู้ว่าเจ๊กันอ่ะโกรธแอนนา
ไลฟ์เหรอ ไลฟ์อยู่เหรอ
อืมใช่
เขาก็ต้องยอมรับความจริง
ขอโทษขอโทษ
ว่าในสิ่งที่โกรธอ่ะมันคืออะไร
เพิ่งมาแต่บางคนอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนน้องเขาก็โทรมาเคลียร์กับหนูอยู่
จะผสมเลย
เอาเหรอเป็นไงบ้าง
อีนิกอะมันเป็นเรื่องในเปื่อยมาก
นี่คือใครนะ
อีนิกกี้นี่แหละ
อ๋อ
มันโทรไปสัมภาษณ์ในแนน
เอาแล้วทีเนี้ย
แล้วมันก็เอาเรื่องอ่ะมามัดรวมกันแล้วมันก็มาเล่าให้เราฟัง
เออเออ
คือไม่อันนี้ฉันพูดตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวค่อยพูดคือเรื่องมันถูกโยงในบางเรื่องแล้วมันมีทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ไงเข้าใจไหม
ใช่ มั่ว
อันไหนที่ใช่ไหนที่ไม่ใช่
แต่เมื่อวานไปหาแอนนามา
หลายอย่างอยู่
ก็ขอเปิดใจกับมันเลยนะ
กับใคร
แอนนาเราไปหาแอนนามาว่าเปิดใจกับมันเลยบอกมึงเล่าให้กูฟังทั้งเรื่องทั้งหมดได้ไหมว่าว่ายังไงอะไรเงี้ย
อนนา
แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ไปจับจ้วงระหว่างเรื่องเจ๊กันกับเรื่องครอบครัวเขานะ
อืม
แต่
เพราะว่าเรื่องนี้
อืม
คือ
เจ๊กันต้องคุยเองเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้พระนามไม่ได้รู้เรื่องนี้
ครอบครัวจริงของแอนนาใช่ไหม
ระหว่างระหว่างครอบครัว
แต่เขาไอ้นี่เราจริงใช่ไหมเขาไม่
เรื่องระหว่างเจ๊กันกับครอบครัวของแอนนา
คือเรา ไอ้เรื่องยักยอกนี่คือเขาโกหกใช่ไหมโอเคเนี่ยรถอยากได้เรื่องเนี้ย
เรื่องนี้เจ๊กันอะลองคุยแต่เราแค่คุยในมุมว่าเราไปเจอนางแล้วเราอะคุยอะไรกับนางบ้าง
อืมอืม
อืม
ใช่เพราะว่ามันแยก
นางก็ฝากความคิดถึงนะนางเข้าใจอยู่ว่าเธอโกรธ
ขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
มันรู้อยู่แล้วแหละว่าฉันต้องโกรธ
มันมันรู้ว่าเธอโกรธ
มีมีมีคุณการและคุณอะไรนะคะ
โบกัสค่ะพี่โบกัส
โอ้คุณโมกัสโอเคนั่นแหละเดี๋ยวก็ต้องช่วยกันพูด
แล้วมันว่าไง
มันเข้าใจเธอมันรู้ว่าเธอโกรธก็บอกว่าฝากว่าเออฝากบอกว่าคิดถึง
อืม มันหลายอย่างนะมันต้องโกรธหลายเรื่องด้วย
เป็นฉันฉันก็ไม่อยากไปเจอมันถ้าฉันเจอเหตุการณ์แบบเธอ
มันหลายสิ่ง